โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับ
โอ้โอ้จะว่ายางสูงเถิด
วันนี้เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรานะครับได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับอาจารย์นิกกี้นะครับได้ มีโอกาสได้มาเหยียบเวทีให้ในวันนี้ครับ
ครับ เวเวทีเพิ่นสูงครับ
คร
รับโอกาสอัย่างสูงคือเวทีเพิ่นสูงฮะ
บ เอ
ก็จะขึ้นไปฮอดสั้นนักร้องครับ
อพอเห็น พอเห็นหน้าลายมือไหมคือรอแท้
โอ้จะว่าสเจ้าไปหลีอยู่ไสมา
ฮะ
เจ้าไปหลีนอนไส
ข่อยขาวขึ้นวะ
ฮะ
ข่อยขาวขึ้นวะ
บ้านรอขึ้นตลาด
รอขึ้นยืนวะ
เออรอขึ้นอยู่
อีหลีนี่บ่
แต่ว่าเถาเถาวะเถาก็เก่าวะ
เท่าลงติ
ตะกี้เป็นพระเอกแม่บัดนี้คือเถาลงก็เก่าแต่ ทุกมือนี่คันแม่นรุ่นเจ้าเขาไล่ไปเล่นตลกเลยเด่น
เออ ตลกเขาก็บ่เอาแล้วเดี๋ยวนี้
บ่เอาแล้วบ่
แมน
มันเล่นห้าก็เขาบ่
แมนมันตัน
<laughs>
มาจังไหนมากับไผ
ฮะนี่ล่ะนี่มาน้ำกันสองสามคนนี่ล่ะ
เออ โอ้มากับผู้คว้างเพิ่น กินข้าวกินน้ำมาไป
ครับผม อันกินมาแล้วครับกินต้มไก่มาแล้ว
กิน กินไปเต้ามิวกินหยังบ่เดี๋ยวมาให้ซิม
โอ้ลองซิมเบิ่งก็ดีขึ้นกันตัวละ
แม่นบ่
ครับผม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้ซิม แม่เอาไว้มีไวตามิวไหม ไวตามิวสองขวดหน่อยให้อาจารย์นิกกี้
อ้าวอ้าวหยิบไปเลย
เอา อาจารย์เอา หมุนจุลุนเลย เปิดได้ปะ เปิดได้ปะ เออเปิดให้ผู้นั้นน้ำมันสิเปิดง่ายจังหน่อย
สมัยนี้มันเฮ็ดแบบหมุนแล้วตอนนี้
แม่น
ตะกี้มันเฮ็ดแบบอัน ยังก็เอาอันแนวมาเปิดเอา
มาแล้วอาจารย์นิกกี้นิกกี้มือคีย์บอร์ด
ถามข่อยว่าได้ไป
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่า
อ่ะขันเวลาหลายสิว่าสิขึ้นเล่นน้ำจากเพลงอยู่เพิ่นแล้ว
เอา ไว้ทะเลนสองคนกันดอกสิไล่สวนให้พี่น้องในเบื้องเนาะ
<laughs> ครับผม
เออถ้าเทียบพี่น้องให้มาไล่เขาเนาะ
ครับ
เขาก็ร้องเพลงให้พี่น้องฟังเจ้ากันหยุมคีย์บอร์ดร้องเพลงเนี่ยข่อยก็สิล่ำสิร้องเนี่ยเจ้าหยุมคีย์บอร์ด
เออคืออยู่
เมื่อได้ว่างๆเนาะเขาโดมเนาะ
ครับผม
โอ้
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
ขอบคุณอาจารย์นิกกี้ครับอ่าเพิ่นได้กินไว้เจ้ามิวแล้ว
ฟัง
โอ้เกิดอะไรขึ้นครับทางนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
สองแถวอ่ะมันจะมี
โอ้โห
หนึ่งสองสามฟังเนี่ยใส่ได้เบิร์ดแต่ฟังเนี่ยบ่ได้เป็นน้ำกันทั้งซ้ายและขวาเลย
ยังครับ พ่อไอชิตะเดือด หัวโปกหัวโปก
อ๋อยังบ่เดือด
เดือด
เคลียร์ชัดจัดเต็ม
เป็นหนาเข้มๆด้วย
กับสิงห์นาแก่
เออหนาโปกเออห้วย พี่น้องกันไหม ว่ามันเป็นพี่น้องทั้งเมียบ่หนาคือกันให้
จังว่านี่ล่ะ
เออ
ข่อยว่าอยู่ไปคืนเพราะคือหอดห้อยบากหัว
ใส่แว่นตากัน <laughs> คือกัน ก็กับผมก็เคยเห็น ไปเลยจงให้เจ้าเบิ้ง
เป็นพี่น้องทางใดกับข่อยบ่
เออ เอา
เพิ่นว่าไปทางที่
ซาซาตะกี้กันที่เป็นพี่น้องกันนั่นละวันนี้ไล่
เพิ่นว่า เพิ่นว่าทางที่ภูมิขอนแก่นไปจังซั่นคือกันอีกเด้บัด
ไล่ขากันตายมานะถ้าศาสตร์ว่าหันนะมันเลยแบ่งกันมาเนี่ย
หัวเราบากคือข่อยอีกเด้
เออ
เห็นไหม ห้อยแฮร์รี่พอตเตอร์ข่อยไหม ข่อยเขาก็ไปซ้อมเราครับ
โอ้เฮ็ดทาสีหน้าให้เนี่ยสิใส่เฮ็ดหน้าปกไหมทาสีหน้าให้โหดๆ เออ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  เดือดพ่อชิตะเดือด เออ เพราะบอสโจแล้ว นี่เหรอเพราะว่าบอสโจอยาก
เดือดพอบอโจ
เพราะบอสโจแท้ๆ พ่อชิตะเดือดเลยวันนี้ เพราะว่าบอสโจอยากกินซุกี้ไงหม้อก็เลยเดือดไง
ถ้าบ่กินมีปัญหา
เออ โอ้กินแกงแค่นั้นฮะ
พูดนะฮะ ไปใส่ข้าวหลามอีกกินข้าวเหนียวบ่ได้ท่านว่า
ถ่วงไหมจะว่าหนังถ่วงพับไหมจะว่าพับไหม จะว่าพับหนังถ่วงเพิ่น
ธรรมดาเด้ เพิ่นที่เป็นผอเด้เดี๋ยวนี้
ลงมาเถินเขาเล่นยาก ลงมาลงมามือใดก็ไปกดดันตลก ว่าไงครับป๋ามด อ่ะ โอ้ โอ้รองเท้าสุดยอดเลยป๋า
สุดยอดกว่าต้องผู้จัดการ
ป๋ามดสุดยอดอยู่แล้ว
ผู้จัดการสุดยอดอยู่แล้ว ทุกอย่างเลยเรียบร้อยหมด
นะ พาบอสไปใส่ปุ๋ยตรงไหนวันนี้
กลางทุ่ง
ไม่ใช่ขอบสระนะ
กลางทุ่งเลยสระไปหน่อย
อ่า
เลยสระไปนิดนึง
ถ้าถ้าใช้คำว่าเครื่องสนามนี่ต้องเข้าใจเลยภาษาทหาร
ใช่
เออ
เครื่องสนามโอเค
จอบ
คิดไม่ถึงใช่
จอบ จอบสนามเตรียมขุดหลุมไง
ทุกอย่าง ใช้เครื่องสนามต่อไปรู้แล้วเข้าใจแล้ว
เครื่องสนามตำรวจเขาไม่ใช้กันหรอกเขาไม่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกตำรวจ ถ้าตำรวจก็จะเป็นเครื่องอภินันทนาการเป็นอะไรประมาณนี้ภาษาวิทยุเนาะ
ใช่ อ่า สนับสนุน
อ่าสนับสนุนเอ่อ อุปกรณ์โยธาตำรวจเขาจะเรียกอุปกรณ์โยธาใช่ไหม
กรโยธา ใช่
อ่า เตรียมอุปกรณ์โยธา
กรอบเสียง ใช่กรโยธากรอบเสียง
แต่ อ่าใช่ แต่ทหารเขาเรียกเครื่องสนาม
อ๋อ ถ้าลองรู้หมดเลยนะ
นะ
รู้หมดเลยถ้าลอง
เออ
<laughs> อ่ะแล้วบอสไปไหนน่ะ เวทีฮะน้อยอยู่แล้ว โอเคครับ
ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายวันนี้มาวัด
เออว่าเป็นการอ่านเกมนี่ ฮะ
อ่านเกมแล้วมันสิคิดได้ซ้ำนี่ละแต่ละคนสภาพบ่คือมื้อนั้นเด้มื้อนั้นเพิ่นหิวกันเด้
อืม
มื้อนี้แต่ละคนนิ่ง คันคันเล่นซอดแจ้งคืออยู่
หลังจากไปนาแกพ่อไอชิตะ เกือบโดนฝัง
เกือบพบรัก
อ่า ปานิ ผีบ้าปัดปัดคาบัดผีบ้ามักขาบัดนี้ผีบ้าคาบัดนี้ครับต้องมีความผิดไป ผีบ้า
ข้าพี่บ้ามีความผิด
มีความผิดเหรอ
แต่พี่บ้ามาขาว
เออ
ตายฟรี
กฎหมายไทยหนึ่งคุ้มครองคุ้มครองคุ้มครองลูกหนี้ เออ ห้ามทวงหนี้เกินวันละหนึ่งครั้ง นี่กฎหมายไทย มันมาใส่หนีบ้าเนี่ย บ่ใส่เป็นคดีแพ่งบ้าเนี่ยเห็นบ่ล่ะ เออ อันผู้หัวดีนี่กัน
แล้ว
โอนโอนให้เทละห้าร้อยพันเจตนาใส่ดิอาจจะใส่น้อยแต่ว่าเจตนาน่ะต้องบ่เบิดง่ายบัด
ผู้คนนี้ประสบการณ์เลย
ฮะ
นี่ประสบการณ์เป็นเจ้านี่
แม่น
เฉพาะเนาะ
มื้อนี้ได้สุกี้ครับสนับสนุนจากพ่อชิตะ
พ่อโจร
โอ้บ่โจบ่ซื้อ
สองพันว่าสั่นว่า
อ่างบอ่ะ
ไปซื้อไปซื้อมาเกินเก้าสิบบาทวะ
ก็มีแต่เห็ดบัดนี้ โอ้ยเลยอิ่มจ่อยอยากอยู่เลย
เอ้หมูอ่ะพอ
ไอ้หมอแบบนี้นะโอเคแล้ว มื้ออื่นข่อยอยู่
อืม แต่สูบหม้อแม่เหล็กหม้อ
หมออบหมออบก็มีนี่
แม่เหล็กไฟฟ้าบ่ได้หรอก
ฮะ
สูบแม่เหล็กบ่ได้ปะ
แม่นบ่มันหอนเร็วก่อนบ่
มันเลือกได้มันอุ่นได้อันนี้มันห่อนเร็วอยู่แต่มันตัดเร็วไหม แต่ข้อดีมันคือมันตัดปะนี่ ข้อดีข้อเสียก็ต่างกันข้อดีคือ
เฮ้บเฮ้บเอาบ่ทันแล้ว มื้อนี้สิไปนอนบ้านแม่หน่อยดอกสิไปร้อยเบิ่งระเบียบว่า ฮะ อันเมาก็สินอนวัดนั่นล่ะ อันเมาก็สิเฟียอยู่รอข้างวัดนั่นล่ะ
ขางวัดหรือขางห้าง
แหน่ คนละวงคนละวง
ไปเบิ่งตั้งยอง
มันบ่จ้ามันบ่มันบ่มันบ่เอาเลยนี่พื้นนี่มันบ่เสียดายพอเหมือนเหมือนแต่ที่ที่ผ่านมาข่อยบ่เอาไว้ว่าข่อยให้มุเจ้าไว้ว่ามุเจ้ามันจะแล้วมันสิเป็นจังได
ที่ผ่านมาเราบอก